สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็มาถ่ายมุมสวนนี้ให้ดู หลังจากที่สั่งสับปะรดมานะคะ ก็มาปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมาปลูกมุมนี้ เพราะว่ามุมนี้มันรก รกมาก เวลาปลูกแล้วก็จะได้ดูแล จะได้ไม่รก นี่ก็คือ ต้นมะกรูดก็กำลังแทงยอดใหม่กำลังอย่างงามนะคะ ก็ปลูกสับปะรดไปแล้ว นี่นะคะ ปลูกเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ นะคะ ปีหน้าน่าจะได้กิน ก็ปลูกไปแล้ว ร้อยต้น สามจุด ก็คือทางเข้าสวน สองด้าน แล้วก็ ท้ายสวนอีก กลุ่มหนึ่ง ก็คือปลูกก็ปลูกเป็น กระจุกอะค่ะ เพื่อจะได้ง่ายแก่การดูแลรักษา ก็ปลูกไว้กินนะคะ เพราะว่าของทุกวันนี้มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ดินตรงนี้ก็ดีก็ขุดปลูกอย่างเดียวค่ะ หลังจาก ถาง ต้นไม้ออกแล้วก็ขุดต้นกระถินทิ้ง เพราะว่าต้นกระถินตรงนี้แถวนี้เยอะมาก ก็ขุด ทิ้งแล้วก็นำสับปะรดมาปลูก นี่ก็คืออะโวคาโด เอ สองหนึ่ง ก็กำลังแตกใบงามนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆ ก็ปลูกขุดหลุม แล้วก็ฝังดินแค่นั้นเองค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไป เสียเวลาไปซื้อ แล้วเราก็มีผักไว้อยู่ใกล้ๆบ้านไว้ไว้ทำกินนะคะ ทุกวันนี้ของฟรีหายากค่ะ เพราะว่าคนเยอะของฟรีอยู่ตามธรรมชาติคนก็แย่งกัน นับวันมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีใครผลิต มีแต่คนจะไปทำลายมัน แล้วก็หาอยู่หากินกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราปลูกไว้เราก็ปลูกนะคะ ก็ตั้งใจปลูกจนเสร็จ ถ้าไม่ทำอะไรไม่ตั้งใจก็ไม่เสร็จสักทีค่ะ ปลูกสามวันเสร็จค่ะ ร้อย ร้อยต้น ร้อยต้น สั่งมาต้นละ สี่บาทนะคะ โอเคนะคะ ถ้ามันเติบโตยังไงเราก็จะมาอัพให้ดูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ